สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูล่างกันต่ออีกสามคลิป อืมกระดาษจริงไหมวะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย รางจับคู่ ประจำวันที่หนึ่ง ทับสอง ทับหกเก้า ดูกันเลยมาดูกันเลย ก็เขียนเลข เจ็ดหกสาม แปดเก้าห้าล่างมาที่ห้าสอง ใช้อะไรบวกกัน เหมือนเดิม หนึ่งสองสามบวกเก้าคงที่ หมื่น บวกสิบล่างบวกแปดคงที่ ก็คือแปดสามเป็นสี่ สี่บวกเก้า สาม บวกสาม เป็นหกตัวนี้เป็นตัวกลับวะเออ หมื่นคือหก บวกสองบวกแปด แปดสิบเป็นหก เอา บวกสองบวกแปดบวกสิบล่างเลยจ้ะผิด <laughs> ตัวนี้ไม่ใช่ บวกห้า หกบวกห้าเป็นหนึ่งบวกแปดเป็น เก้าศูนย์หนึ่ง จับคู่ก็คือสาม เก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง อืม ขนาดเขียนก็ยังผิดเลย <laughs> ผิดอันเลย ถูกมีแต่หอย มีแต่หอยลบแล้ว ลบออกเนาะ มันจะได้ไม่ จะได้สดใส <laughs> เลขออกไปที่ ตัวกลับ เข้าบนด้วย แต่เป็นตัวกลับ ตัวนั้น ต่อมาเลขที่ออกก็คือ แปดสามเจ็ดเจ็ด ศูนย์หก หนึ่งหก หนึ่งสองสาม บวกเก้าคงที่ สามบวก หนึ่งบวกแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด หนึ่งบวกเก้า ศูนย์ หนึ่งสองสาม สาม บวกหนึ่งบวกแปด แปด บวกสี่เป็นสิบสอง เอากันไว้ไปสี่หาง กันไว้ไปสามหาง จับคู่ก็คือศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์สี่ สามสอง สามสาม สามสี่ มาที่ศูนย์สอง ย้อนหลัง โอ้ลืมไป เอาสีแดงขีด ลืมไป สุดท้ายท้ายสุด แปดเจ็ด แปดเก้า เจ็ดสอง ศูนย์สองล่าง หมื่น บวกสิบล่างบวกแปด เก้าสามเป็นเจ็ดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเป็นเจ็ดบวกเก้า เจ็ดบวกเก้าได้หก หกบวกสามได้เก้า เจ็ดบวกศูนย์บวกแปด เท่ากับห้า หก เจ็ด จับคู่ก็คือเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดมันจะเข้าแต้มไหมนี่ มีแต่อันสูงๆแท้ละ หกแล้วไม่เอา เอาเก้าก่อนเนาะ หกห้า หกเก้า หกห้า หกหก หกเจ็ด เขียน ผิดด้วยลบด้วย เอาแต้มสูตรเดียวเหลือสองสูตร บอกแต้มล่างให้ เอฟ ซี นะคะว่า แต้มนี้เราใช้ แต้มเนาะ หมื่นบวกพันเนาะ เอาส่วนกันสองสูตร พันบวกสิบ สิบล่างนะคะ เราจะหมื่นบวกพันก็คือเจ็ด บวกแปด เอ้ยมันชนกันเนาะ ห้าหกเจ็ดศูนย์ ห้าหกเจ็ดศูนย์สาม ตัวนี้แปดบวกเจ็ด มันตัวเดียวกันเนาะ มันคนละคนละที่เลยแต่มันมาเหมือนกัน ห้าหกเจ็ดสี่ ชนกันที่ สามตัว ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดส่วนสามตัว ห้าหกเจ็ดสี่สามศูนย์ไม่เกี่ยว ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวมันก็ลอยมา ห้าแต้มห้าไม่มีเลย แต้มหก ก็ไม่เข้า แต้มเจ็ดก็ไม่มี เก้าบวกเจ็ดเป็นหก หกบวกเก้าเป็นห้า นี่สองอัน อันนี้เต็มหนึ่งนี่เต็มสองนี่เต็มสาม ห้าเก้าเป็นสี่เต็มสี่ ก็เข้าอยู่แต่แต้มมันชนที่ห้ากับเจ็ดห้ากับหกเนาะ แต้มชนที่ห้าหกเจ็ดเนาะ ห้าหกเจ็ด แต้มหกก็มี แต้มห้าก็มีแต่แต้มเจ็ดไม่มี ไม่มีเลยเนาะเพราะว่างวดที่แล้วมันก็แต้มเจ็ดก็ออกที่สองแล้วก็ออกที่หนึ่งแต้มเจ็ดออกไปสองครั้งเลยดิ แต้มเจ็ดออกไปสองครั้งแล้ว หกกับห้านะคะลุ้นที่หกกับห้า เอาแต้มหกกับแต้มห้าเนาะ สองหาง ที่ที่ที่ชนนะแต้มชนนะคะ แต้มมันชนอันนี้ไม่ชนแต่มันมีแต้มสาม แต้มสี่ แต้มศูนย์ไม่มีมีแต้มสองแต้มหนึ่ง ตัวนี้ไม่เข้าแต้มกับเพื่อน สี่หางนะคะ สี่หาง แต่สองหางนี้มันชน ชนแต้มห้ากับหกเจ็ดไม่มี เจ็ดไม่มีมันออกไปหลายครั้งแล้วเนาะสองครั้งสามครั้งแล้วเจ็ด นี่ค่ะมันเข้าแต้มสองหาง ตัวนี้กับตัวนี้อันนี้ก็เข้าอยู่ ก็แต้มสี่อยู่ แต้มสี่แต้มสามอยู่ แต้มสามแต้มสี่ งวดที่แล้วก็ ไปบนช่อยเนาะ แต้มที่มันเข้าอ่ะ นี่เข้าแต้มนะคะแค่ไม่ลุ้นจ้านี่คือแต้มนะคะอยากได้สูตรนี่นะสูตรของมัน <laughs> อันนี้เพื่อชนกันนะคะ บางทีก็ชนแค่สองตัว บางทีก็ชนตัวเดียวดิ เจ็ดงวดที่แล้วมันก็ชนที่เจ็ดตัวเดียว ใครอยากได้สูตรแต้มล่างสองสองสูตรได้อีก มันเยอะเนาะ อีกสูตร <laughs> เยอะ ยามว่างก็คิดเนาะ แค่ไว้ลุ้นจ้า ล่างอย่างเดียว เอาไปเก้าหกเก้าเจ็ด แต่หกคงไม่มาแล้ว เพราะว่ามันไม่เข้าแต้ม ถ้ามาก็มาแค่ หกเจ็ด หกเจ็ด ตัวเดียว หกหกคงไม่มาแล้วเนาะ เพราะมันไม่เข้าแต้ม แค่ไว้ลุ้นจ้า ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า